โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน กลับมาอีกแล้ว <laughs> กับคลาสเรียนแบบงงๆนะครับผม ก็ไม่งงหรอกตั้งใจมาสอนนี่แหละ วันนี้ครับผมเราจะมาคุยกันในเรื่องของการสร้างฐานข้อมูลเนาะ การสร้างฐานข้อมูลง่ายๆ ด้วย <coughs> มาถึงก็ติดสกัดเอ้ยติดตะกิดตะกัดเลย การสร้างฐานข้อมูลง่ายๆด้วย AppSheet นะครับผมเอาจริงๆแล้ว AppSheet เนี่ย มันมีมานานมากแล้ว แต่ผมเพิ่งมารู้เอง แต่ถ้าไปหาข้อมูลมาดีๆอ่ะมันยังไม่ค่อยแบบเป็นที่แพร่หลายอะไรมากขนาดนั้นในบ้านเราหรือเปล่า ผมคิดอย่างนั้นนะ เพราะผมรู้สึกว่า AppSheet เนี่ยเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์มากๆ ในการทำแบบพวก Data Set Database หรือว่าแบบทำฐานข้อมูลภาษาไทยเนาะคือการทำฐานข้อมูลที่มันแบบได้วารี่มากๆ ก็การเรียนการสอนวันนี้ครับจะแบ่งเป็น 2 ช่วง ก็คือช่วงแรกจะเป็นการพูดเกี่ยวกับเนื้อหาที่ผมเตรียมมาเพื่อเป็นการทำความเข้าใจคร่าวๆก่อนว่าเจ้าตัว AppSheet เนี่ยคืออะไร แล้วก็สิ่งที่เรากำลังจะเข้าไปเรียนกับมันเนี่ยคืออะไร ในส่วนของ part ที่2ครับมันคือลงมือปฏิบัติเรียกได้ว่าเราต้องลงมือทำเนาะเราถึงจะเข้าใจมันในส่วนของการทำฐานข้อมูลด้วยโปรแกรมที่ชื่อว่า AppSheet ไปกันเลยคอนเทนต์ในวันนี้ครับก็ผมเป็น introduction เนาะอะไรคือความหมายของ AppSheet ครับผมใครควรใช้บ้าง benefit มีอะไรบ้าง key feature ต่างๆที่สำคัญการ drag and drop ครับการ connect ระหว่าง Data การที่มันมีความจุที่เยอะแล้วก็ offline functionality ก็คือสามารถใช้งานออฟไลน์ได้ แล้วก็ความปลอดภัยครับ แล้วก็ในเรื่องของข้อปฏิบัติต่างๆ ที่เกี่ยวข้องอาจจะไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นนะ แค่พอพูดเป็นสังเขปคำโบราณเนี่ยสังเขป <laughs> ให้พอเข้าใจได้ง่ายๆแล้วก็การที่เราใช้ use case ก็คือใช้ตัวอย่างในชีวิตประจำวันของเราว่าเราใช้ตัว AppSheet เนี่ยในการทำอะไรบ้าง แล้วก็ยกตัวอย่างอุตสาหกรรมที่เขาใช้งานกันเนาะ What is AppSheet ครับผม AppSheet เนี่ยเอาจริงๆแล้วมันก็คือ 2 คำบวกกันก็คือ 1 คือคำว่าแอป 2 คำว่า Sheet ก็คือ Google Sheet ครับที่เอาไปบวกกับตัวแอป งงไหมบวกกันง่ายๆอย่างนี้เลยแอปบวก Sheet ก็คือ Google Sheet ที่เป็นในรูปแบบของแอปเนาะ No Code Application Development Platform ครับหรือว่า APAD allowing anyone to build custom mobile app custom mobile web apps เรียกอย่างนี้กัน Web and tablet apps without coding ก็คือจะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการทำแอปพลิเคชันต่างๆ โดยที่ไม่ต้องใช้การ coding เลย ไม่ต้องใช้แบบ HTML CSS หรือว่า JavaScript อะไรเงี้ย คือไม่ต้องใช้เลย เฮ้ย HTML ไว้ทำเว็บนี่หว่าอะไรประมาณนั้นแหละ <laughs> ก็คือไม่ต้องใช้โค้ดพูดง่ายๆคือเราไม่ต้องมี skill ในด้านการ coding เราก็สามารถใช้ตัวนี้ในการสร้างแอปขึ้นมาได้นี่คือความหมายของ AppSheet ครับผม Who use it ครับผม Citizen Developer ครับ Business User IT Professional เอาจริงแล้วทุกคนสามารถใช้ได้ อันนี้จะเป็นแค่กลุ่มตัวอย่างเฉยๆในการที่เราจะไปคัส ไป identify ว่าเขาเป็นใครอะไรอย่างนี้ คือทุกคนใช้ได้หมดเลย ถ้ามีแบบพื้นฐาน Google Sheet เนี่ยดูวิดีโอนี้ทำไปด้วยกันทำไปพร้อมกัน ผมมั่นใจทำได้แน่นอน Key benefit ครับผม Speed and agility, build app quickly and iterate easily ก็คือมันไวแล้วก็คล่องตัวภาษาไทยคือมันง่ายมันสะดวกอะไรประมาณนั้น Accessibility ครับผม no coding skill require empowering non-technical user ก็คือไม่จำเป็นต้องมีความรู้ในด้านการ coding ก็ได้ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน Data Connection ครับ integrate with various data source like spreadsheet ครับผม database และก็ cloud service ก็คือพูดง่ายๆคือไอแอปตัวเนี้ย AppSheet เนี่ยมัน connect กับ tool ต่างๆที่ผมพูดมาทั้งหมดเลย มันจะใช้ข้อมูลร่วมกันเป็นแบบเรียกได้ว่าเป็นท่อเดียวกันเออเป็น pipe เดียวกันก็ได้ แล้วก็ automation ครับผม automate workflow ครับ and processes within the app ก็คือสามารถทำการคำสั่งอัตโนมัติ เวลาเรากดปุ่มนี้ให้มันไปลิงก์กับนั่นกับนี่ได้ โดยที่ไม่ต้องใช้โค้ดเหมือนเดิมเออแค่ลากวางแล้วก็ใส่เลือกเลือกแค่นี้เองนะ เออ อันนี้จริงๆ Key feature ครับผม drag and drop interface easy to build UI แล้วก็ and user workflow ก็คือง่ายในการลากลากวางลากวาง เออ แค่นี้จริงๆ มันแค่นี้จริงๆ ลากวาง เปลี่ยนตัวเลือก Data Connectivity ครับ Connect กับ various data source like Google Sheet Excel Cloud SQL ก็คือบอกไปแล้วก่อนหน้าเนาะ ใครนะครับที่ยังไม่ได้ดู SQL นะครับ เข้าไปดูวิดีโอเก่าๆ ที่ไม่เก่านะ เหมือนอาทิตย์ที่แล้วที่เพิ่งสอนไป เกี่ยวกับ SQL ได้เพื่อทำความเข้าใจ basic เบื้องต้นว่า SQL คืออะไรนะครับ ภาษาชนิดหนึ่งในการพูดคุยกับ Database เออ Rich capability ครับผม Add feature like GPS location barcode scanning form report and event bots ก็คือพูดง่ายๆเราสามารถเปลี่ยนโทรศัพท์เราครับ ให้สร้างเป็นเครื่องสแกนเนอร์ในการสแกน QR code เอ้ยสแกน QR code ก็ได้ สแกน barcode ก็ได้ในการเอาข้อมูลตัวเลขนั้นๆเข้าไปในแอปพลิเคชันได้โดยตรงเลย เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนโทรศัพท์ได้โดยใช้แอปที่เราสร้างขึ้นมาเอง เออ Offline functionality ครับผมคือ app can work even without internet access ทำงานออฟไลน์ได้ด้วย ก็คือหลังจากที่ออนไลน์ข้อมูลจะ access เข้าไปทีหลัง อะไรแบบนี้ได้ Security and Governance Secure Data Storage and Access Control ก็คือข้อมูลมีความปลอดภัยสูงครับ เพราะว่าอยู่ในภายใต้ของ Google เนาะแล้วก็ Access Control สามารถเข้าถึงในการควบคุมอะไรต่างๆ ได้ง่าย เออ ไม่ได้มีอะไรยากเลย Use cases ครับผม Example of app ครับผม build with AppSheet ครับ Field data collection inspection survey asset tracking ก็คือ อธิบายยังไงดี ตัวอย่างของการใช้ AppSheet ก็คือสามารถทำ Data Collection ได้คือเอาไว้เก็บข้อมูลทำแบบสอบถามทำอะไรอย่างเงี้ยกับคนที่เขาเกี่ยวข้องได้ เราสามารถเอาตัวแอปของเราไปใช้ในการเก็บข้อมูลแบบสอบถามอย่างเงี้ยอันนี้จะเห็นภาพชัดมากที่สุด Workflow Automation ครับผม Approval Purchase Order Expense Report ก็คือสามารถทำ approval process ได้เวลาที่เราแบบ request สมมติว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของ company ใช่ไหม เราต้องการทำโปรแกรมหนึ่งที่เอาแอปแอปหนึ่งเอาไว้ตั้งเบิกงบอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถไปทำแบบ approval 1 approval 2 อะไรเงี้ยทำได้ Customer Engagement ก็คือสร้างฟอร์ม สร้าง Survey Loyalty Program อะไรอย่างนี้ได้เหมือนกัน Internal Collaboration ครับผมทำ Project Management Tool ได้ทำ Communication Tool ได้เป็นแบบกระดานข่าวอะไรเงี้ยเอาไว้อัปเดตนู่นนี่นั่น Industry Example ครับผมก็จริงๆค่อนข้าง vary มาก คือมันกว้างมาก สามารถที่จะใช้กับจริงๆก็ทุกอุตสาหกรรมได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Healthcare ครับผม Education Retail Manufacturing แล้วก็ Finance แต่ตัวอย่างที่ผมจะเอามาก็คือมันเป็น template ของทาง AppSheet เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วครับจะเป็นแอป เอ้ย จะเป็นแอปอะ <laughs> จะเป็นแอปไม่ใช่ จะเป็นในส่วนของ Retail ซะมากกว่า เออ ใครที่ทำงานอยู่ในฝั่ง Retail ครับ สามารถเอาตัว AppSheet เนี่ยไปใช้ในการ operate ได้เลย ใครที่เปิดร้านค้าปลีกเนี่ย เออ สามารถใช้แอปนี้ได้เลย ร้านอาหารก็เหมือนจะทำได้ถ้าใช้คู่กับ Google Bard ก็คือ เออ วันก่อนได้ลอง เดี๋ยวอธิบายมัน amazing มาก <laughs> Use case ครับผมมีอีก example of app built within AppSheet ก็ field data collection อันนี้บอกไปแล้วเมื่อกี้ เอ้ยทำไมมันซ้ำกัน มันซ้ำกัน ใช่แล้ว อันนี้ไม่มีอะไรครับ ก็เหมือนกันทั้งหมด อ่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆของตัวเจ้าตัว AppSheet เนาะที่เราเอามาแชร์กัน หวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจ AppSheet ได้มากขึ้น ทีนี้เราจะไปดูกันเลยครับว่า AppSheet คืออะไรเนาะ ไปดูกันเลย เดี๋ยวผมก็นั่นแหละครับ เข้าไปที่ AppSheet อ่ะ AppSheet ครับผม AppSheet AppSheet นี่ start making app นี่ก็ได้ครับ หรืออันแรกก็ได้ได้เหมือนกัน มันเป็นแค่ about เฉยเป็นแบบอธิบายนู่นนี่นั่น AppSheet ครับ พอเราเข้ามานะครับผม AppSheet เนี่ย อย่างที่ผมบอกมันจะเหมือนมันจะง่าย มัน simple เนี่ย ตัว UI มันของตัวเว็บมันเนี่ย มันก็จะค่อนข้างง่ายมากเลย มันก็จะประกอบไปด้วย2 AppSheet จะประกอบไปด้วยกัน 2 ผลิตภัณฑ์ครับ อย่างแรกคือแอป <laughs> อย่างที่ 2 คือ Database เนาะ วันนี้เราจะลองเล่นกันทั้งคู่เลยว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง 1 ครับแอปเนาะ start with existing data start with a template แล้วก็ blank app ก็คือ 3 อันแรก เอ้ย3อันแรก อันที่1นะ start ก็คือเราสามารถมีข้อมูลจากข้างนอกเรา integrate มันเข้าไปข้างในได้ หรือว่าจะไปดู template ที่เขามีให้ แล้วก็เอาไป copy แล้วก็เปลี่ยนข้อมูลต่างๆ เป็นของเราได้ เราก็ทำเป็นแบบ blank app ก็ได้ อันนี้คืออันที่ 1 เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ template ก่อนเพื่อให้เราเข้าใจตัวแอปนี้ตัว AppSheet มากขึ้นเนาะ เรามาดู template กันครับผม template เนี่ยก็จะมีเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็น simple survey simple inventory Kanban board project tracker โอ้จิปาถะเยอะมากครับ แต่ส่วนใหญ่อย่างที่ผมเห็นมันจะเป็นในส่วนของ part retail เยอะมาก เราสามารถฟิลเตอร์ตรง industry ตรงนี้ครับ ให้เป็นแบบเนี่ย retail เนี่ยก็จะเป็นแบบเต็มเลย อย่างเช่นการ IT ticket อย่างเงี้ยครับผม เราสามารถทำ route optimization ได้เรา travel approval workflow อะไรแบบนี้ สมมุติว่าเราสนใจ เอาง่ายๆดีกว่า เหมือนที่ผมสนใจตอนก่อนหน้า มันจะเป็น Park นี่ที่ผมลองเล่นดู National Park ครับผม อันนี้จะเป็นเหมือนแอปที่เอาไว้เก็บข้อมูลของ park ต่างๆ ที่อยู่ในอเมริกาเนาะ ก็เป็น A Directory of US National Park ทีเนี้ยก่อนที่เราจะเข้าไปดู AppSheet ใช่ไหมครับ มันก็จะเนี่ยมันจะ automate มาให้เราเห็นเลยว่า display ให้เราเห็นเลยว่าตัวแอปมันลักษณะเป็นยังไง เนี่ยครับเขาก็จะโชว์มาอย่างนี้เลยเนี่ยเป็นแอปที่อยู่อันนี้คือรูปแบบโทรศัพท์แล้วนะทางขวามือเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้เลย map ตรงนี้มีที่ไหนบ้างในส่วนของ US อะไรอย่างนี้ Park มีที่ไหนบ้างเป็นข้อมูลต่างๆ เราสามารถคลิกเข้าไปดูแล้วก็มันสามารถโชว์ได้เลย โดยที่เราไม่ต้อง coding ใดๆ ทีนี้ครับลงมาด้านล่าง detail มันก็จะบอก how we build อันนี้เขาไม่ได้เขียนไว้ Data ครับผม ผมอยากให้ดูตรงนี้ Data มันก็มาจากตัว Google Sheet ครับที่เราใส่ข้อมูลลงไปเนาะ แล้วก็ spec ก็คือมีแค่ 2 อย่างก็คือจาก Park แล้วก็ไป Display เป็น Map ก็เนี่ยครับ Park กับ Map เชื่อมกันอยู่ 2 อย่าง เรามาดู Data ต่อครับว่าเขาเก็บข้อมูลอะไรบ้าง ถ้าเราอยากรู้มากขึ้น ก็เดี๋ยวเราจะ Copy มัน แล้วก็ไป customize มันดีกว่า App Name ชื่อเดียวกันเลยครับ เพราะเราอยากรู้ข้างในว่ามันคืออะไรเนาะ เรา Copy App <coughs> ตึ๊ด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 ช้านิดหน่อย แต่ว่าเน็ตผมก็เร็วนะ ผมจ่ายค่าเน็ตแล้ว ไม่ We are setting up your new apps นะครับผมก็ระหว่างรอผมก็เล่าให้ฟังดีกว่าว่าจริงๆอ่ะตัวนี้ผมรู้จักมาจากหัวหน้าผม หัวหน้าผมอยากได้แบบ tool หนึ่งที่เอาไว้แบบทำ approval form แล้วแกก็แนะนำ AppSheet มา ผมก็เลยแบบ เอ๊ะ น่าสนใจก็เลยลองไปลองเล่นแล้วก็ลองเรียนลงต่างๆเลยแบบรู้มาว่า เออจริงๆเจ้าตัว AppSheet มีประโยชน์มากๆในการแบบสร้างแอปแอปหนึ่งขึ้นมา เพื่อทำแบบประโยชน์หลายๆอย่างได้มากเลย ก็เลยแบบเอามาแชร์กัน เพราะว่ามันก็เกี่ยวข้องกับด้าน Data อยู่แล้วในการเก็บข้อมูลหรือแม้กระทั่งในการdisplay ข้อมูล visualize ข้อมูลออกมา เพื่อให้ทุกคนได้แบบได้เห็นมันอะไรแบบเนี้ยอ่ะได้ข้อมูลละ ทีนี้ครับฝั่งทางซ้ายมือเนาะมันจะมีรูปอยู่ 2-3 อันที่มันสำคัญสำคัญ 2 อันแรกนะครับผมเป็นในส่วนของ Data ในการดูว่าข้อมูลเรามีอะไรบ้าง คุ้นๆไหมครับผม Data ที่1เขาเรียกว่าไง row ที่ 1 row number 2 row ID row name row type row image row coordinate row lat long row state ต่างๆ ไอ้พวกเนี้ยอยากเห็นชัดเจนมากขึ้น มันก็คือ Google Sheet นะครับผม มันคือหน้าเนี่ยครับที่เราเก็บข้อมูลมา พอเราเก็บข้อมูลมาครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อใช่ไหมเป็น type เป็นรูปที่เขาอัปโหลดมา เป็น coordinate ก็คือเป็นพิกัด เป็น lat long ก็คือเป็นพิกัดเหมือนกัน เพียงแต่ว่าไม่ได้มีแบบตัว n ตัว s อะไรอย่างนี้ อยู่ที่รัฐอะไร อยู่ที่ประเทศอะไร ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่เท่าไหร่ area อยู่ประมาณกี่ตารางเมตร ตารางกิโลเมตร recreation visitor มีคนเข้ามาเยี่ยมชมเท่าไหร่ มี description อะไร มี lat มี long แยกกันออกมา visit ก็เป็นประเภทอะไรเงี้ย เราสามารถใช้ข้อมูลพวกนี้ครับในการฟุบ transfer ให้มันมาประกายเป็นแบบตัวแอปตรงนี้ได้อะโดยที่เราจะเห็นว่าหลังจากที่เราสร้าง Google Sheet เสร็จ เราก็สามารถ คลิก Ctrl A ครับ แล้วก็เลือกไปที่ extension แล้วก็ AppSheet แล้วก็ create an apps ได้เลย เออ อันนี้ก็จะเป็นวิธีหนึ่ง หรือว่าเราจะสร้าง database ในตัวของ AppSheet ได้โดยตรง แล้วเราก็เอามา display ให้มันเขาเรียกมาแปลงให้มันกลายเป็นแอปทางขวามือก็ได้เหมือนกัน อันนี้จะเป็นในรูปแบบของ iPad นี่ครับ ก็ดูได้ นี่ก็เป็นในเรื่องของโทรศัพท์ แต่ทีนี้ครับอยากให้ดูข้างในแบบชัดเจนมากขึ้นเนาะ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นในส่วนของฝั่งของฐานข้อมูลว่าเราจะเก็บอะไรบ้าง มีสูตร มีformula อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า อย่าง lat กับ long นะครับเขาก็ใส่สูตรเป็น distance lat long here ก็คือ ผมเดานะว่ามันคือการจากพิกัดตรงนั้นอะเทียบกับจุดตรงนี้มันห่างกันกี่กิโลเมตรอะไรแบบนี้ ก็มันเอาไว้แบบ display ว่ามันเขาเรียกว่าไงมันห่างกับเราสักเท่าไหร่เวลาเนี่ยครับจากตรงนี้ไปตรงนี้ ก็สมมุติถ้าเขากดอะไรอย่างนี้ view map weather อะไรอย่างนี้ visit นี่ครับผมเดาว่าถ้าเรากดตรงนี้ปะเออ somewhere นี่แหละครับ ผมก็เดาๆไปนะ ยังไม่ได้ลองเล่นแอปนี้แบบจริงๆจังๆอ่ะกลับมาที่ตัว database เหมือนเดิม เนี่ยครับผมก็จะเก็บในที่นี้การเลือกใช้ก็สำคัญนะครับผมเลือกเป็น number เลือกเป็น text เลือกเป็น name หรือว่าเลือกเป็น image ก็ได้รูปที่เราใส่เข้าไปในตัวแอปเนี่ยครับผมมันก็คือจะถูกไป store ใน Google Drive ของเราที่ใช้ตัว login เข้ามาในตอนนี้ตอนแรกเอออันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเก็บรูปภาพครับผม lat long ก็สามารถเก็บเป็นพิกัดได้ text date ก็สามารถเก็บข้อมูลเป็นแบบวันได้อย่างเงี้ยครับ decimal อันนี้คือlat กับ long แล้วก็มีตัวเลือก enum คือการสร้างตัวเลือกครับ enum แล้วก็ enum list enum คือแบบเลือกตัวเดียว enum list คือการเลือกหลายตัว ก็อะไรประมาณนั้น ตรงนี้มันก็จะโชว์ตรงนี้อย่าง name นะครับ มันก็จะโชว์ตรงนี้ อันนี้คือ name อันนี้ก็คือจะเป็นรัฐ รัฐ Maine แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น description อันนี้ก็จะเป็น weather ถ้าผมเดานะ ใช่ปะวะ ใช่ละ ผมว่าใช่ ผมว่าใช่ ขอลองกดก่อน เอาไม่ครับ weather เอาไว้ลิงก์กับ forecast เออว่าแบบอยู่ตรงนี้นะ อะไรแบบนี้ โอเคงั้นก็พอเห็นภาพ อ่ะทีนี้อันนี้คือในส่วนของ part แรกในการทำ database ที่ 1 ก็คือในส่วนของฟังก์ชัน data 2 ครับจะเป็นในส่วนของฟังก์ชันโทรศัพท์ รูปโทรศัพท์เนี่ยจะเป็นฟังก์ชัน UX เออ ก็จะเข้าไปดูว่ามันแบบให้มันแสดงว่าชื่ออะไร park ซึ่งอย่างตัวนี้ครับค่อยๆดูตรง primary navigation นะครับผมก็จะมี park ก็จะมี map ตรงนี้เนาะสองอัน park อยู่ตรงนี้ map ตรงนี้ park อยู่ตรงนี้ map อยู่ตรงนี้เหมือนกัน ทีนี้ครับ view name ตรงในส่วนของ park เนี่ยก็ให้มันเขียนว่า park ถ้าเราลบไปมันก็จะหายไป 1 ตัว อ้าวไม่หาย หายสิ เราไม่ได้กด save For this data ก็คือ park ครับเราสามารถเลือกเป็นการ์ดได้หรือว่าเลือกเป็นแบบ gallery ได้มันก็จะเปลี่ยนไป เออ ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้ว่าอยากให้มันเป็นยังไงนู่นนี่นั่นเนาะ position อยากให้มันอยู่เป็นตรง middle หรือว่า inter อันนี้หมายถึงตรงแท็บนะครับผม ให้มันเลื่อนได้ sort by อันนี้ก็เรียง by ชื่อ เพราะว่าตัว A Arcadia มันมาอันแรกเนาะก็คือมันจะอยู่อันแรกเลย หรือว่า sort by อะไรต่างๆก็สามารถ add พวก condition ต่างๆ เพิ่มเข้าไปได้ครับผม อาจจะเป็นจำนวน visitor ที่ไปมากที่สุดเงี้ยเราก็สามารถ add เข้าไปได้อย่างเช่นไหนว่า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 เนี่ย recreation visitor สมมติเราเลือกเป็น descending ก็ยังเป็นตัวนี้อยู่เหมือนเดิม อาจจะเป็นเพราะว่าดังหรือว่าอะไรก็ว่ากันไป group ได้ทำให้มันโชว์เป็นแบบเป็น list เล็ก ๆ อย่างนี้ได้ทำให้มันเป็น photo แบบนี้ได้ทำให้เป็นแบบ backdrop แบบนี้ได้ หรือว่าเป็น large แบบนี้ที่มีข้อมูลอยู่ข้างใน ก็ทำได้ ถ้าเราคลิกก็ให้วิ่งเข้าไปใน go detail ครับ ก็ทำได้ display มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม เป็นไอคอนครับว่าเราสามารถเปลี่ยนไอคอนตรงนี้ได้เหมือนกัน สมมติว่าผมจะเปลี่ยนเป็นอันนี้ รูปตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยครับผม อะไรทำนองนั้นนี่คือคร่าวๆ map ตรงนี้ก็คือในส่วนของหน้านี้ ก็มันจะ map มาจาก map ตรงนี้มาเรื่องนี้เป็น map ครับ แล้วก็โดยใช้ข้อมูลจาก lat long เป็นแบบพิกัด point ลงไปว่าไอ้ส่วนตรงเนี้ยที่เราซูมๆเข้าไปเนี่ย มันมาจากตรงไหนก็มาจากตัว Google Sheet ที่เราใส่ข้อมูลใน Google Sheet ที่เราใส่ไปก็คือตรง lat กับ long อย่างเช่นตรง somewhere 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 ไหนนะไหนนะนี่ครับ lat long ตรงนี้ นี่แหละครับ ก็ location mode เลือกเป็น normal เลือก none เลือก high ได้ให้อยู่ไกลๆ normal ก็อยู่ใกล้ขึ้นอะไรอย่างนี้ cluster secondary column ซึ่งไม่จำเป็นเราใช้แค่อันเดียว เมนู navigation ครับ สามารถเลือกให้เป็นแบบ voice assistant ได้ด้วยแบบแต่ต้องพิมพ์เข้าไปนะแบบ voice อย่างเงี้ยครับ ก็สามารถ add เข้าไปได้ มันก็จะแบบ AI มันก็จะ suggest มาว่ามันคืออันนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ทำนองนั้นอะไรทำนองนั้น action อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเพราะผมยังไม่ได้เล่นอะไรตรงนี้มากเท่าไหร่แต่ก็หวังว่าทุกคนจะเห็นภาพมากขึ้นในส่วนของตรงนี้อ๋อ setting เหมือนกันครับ setting สามารถทำแบบธีมทำอะไรอย่างนี้ได้เลยแบบเลือกเป็นสีดำอะไรแบบเนี้ยได้ สีขาวเลือกโลโก้ใหม่ได้ โลโก้สามารถ customize เองได้ launch image launch image เป็นอะไร background อะไรเงี้ยสามารถเลือกเองได้หมดเลย ให้โชว์ name โชว์อะไรอย่างเงี้ยก็โชว์ได้ หรือว่าโชว์โลโก้ก็ได้เหมือนกัน Hide อันนี้ก็ hide ได้เหมือนกัน hide ตรงเนี้ยครับแถบเมนูทางขวามือ font style ก็เปลี่ยนได้ แล้วก็ information ไม่ได้ใช้ relationship ก็ไม่ได้ใช้ legacy ก็ไม่ได้ใช้ view ก็หมดแล้ว นี่ก็เป็นทำนองแรกๆ แรกๆทำนองนี้ แรกๆทำนอง อะไรประมาณนั้นครับ ในส่วนของนี้คือจะเป็นในส่วนของ AppSheet ที่เราเอาไว้ใช้ในส่วนของการสร้างแอปพลิเคชัน 2 ครับ เราไปดูในส่วนของdatabase กันดีกว่า ก็คือจะเป็น AppSheet Database ทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าจริงๆแล้ว Database ครับมันไม่จำเป็นต้องแบบสร้างขึ้นมาโดย เรียกว่ายังไง สร้างขึ้นมาโดย Google Sheet อย่างเดียวเนาะตัว AppSheet เนี่ยก็สามารถสร้าง Database โดยเป็นแบบ Database เก็บข้อมูลอะไรสักอย่างแบบง่ายๆเหมือนกันโดยถ้าสมมุติว่าผมสร้างเนี่ยครับ AppSheet Database ขึ้นมา เนี่ยครับ ก็จะเป็นแบบ view table ในแอปใน1 database ก็จะมีหลาย table ใช่ปะอันนี้ก็จะมี table อันแรก นี่จะเป็น table ที่ 1 ก็คือจะมี title แรกก็จะเป็น name title ที่ 2 ก็จะเป็น assignee ก็คือเป็นคนที่แบบถูก assign status ก็สามารถเลือกได้ in progress complete หรือว่าเราสามารถแก้ไขได้ date ก็คือแบบ due date อะไรอย่างนี้ add column เพิ่มเข้าไปเราก็สามารถเห็นได้ว่าตัวนี้สร้างเป็น phone แล้วกันเป็น tel โท tel ก็เลือกเป็น phone number ได้ว่าจะเก็บข้อมูล phone number ครับเราก็สามารถ add ขึ้นไปได้ Database ตรงนี้เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ในการเก็บข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสมมุติว่าอยู่ในบริษัทอีกแล้ว ในการทำ Database ข้อมูลพนักงาน อะไรที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลพนักงานบ้าง ก็ชื่อใช่ไหมที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ อีเมล บุคคลใกล้ชิด emergency contact อะไรแบบนี้เราสามารถเก็บข้อมูลในนี้ได้หมดเลย เราก็สามารถใช้ข้อมูลนี้ครับไป integrate เป็นตัวแอปได้เหมือนกัน ไปสามารถทำเป็นแอปได้เหมือนกัน เพราะว่า AppSheet เนาะมันเชื่อมกันอยู่แล้ว นี่ก็คือเป็นตัว database เราสามารถ add table เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆได้ครับ table ที่ 2 table ที่ 3 แต่มันจะค่อนข้างผมมองว่ามันช้านิดนึงนะ แต่ก็ไม่ได้แย่ในการที่จะเอามาทำ database ต่างๆ ได้ ก็ conflict ตรงนี้ก็สามารถเอาไปแก้ไขนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ได้ แต่ผมไม่ได้ลองเล่น แต่ก็รู้แค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับการทำ database ใด database หนึ่ง แล้วก็แชร์ database นั้นๆ ให้กับคนที่เขาเกี่ยวข้อง โดยที่เราไม่จำเป็นต้องสร้าง Google Sheet ก็ได้ เพราะ Google Sheet อย่างที่ผมบอกมันเอาไว้แบบ calculate อ่ะ ผมคิดแบบนั้นเนาะ มันคือในมุมมองผมมันคือการ calculate อะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบสูตร Excel อะไรเงี้ย ซึ่งในนั้นมันสะดวก แต่ถ้าเก็บข้อมูลแบบเปล่าๆ เพียวๆ เลย ผมว่าตัวนี้น่าจะแบบตอบโจทย์มากกว่าในการเก็บข้อมูลเนาะ เอออ่ะลอง add เพิ่มอะไรสักอย่าง สมมุติเป็นอีเมลเนี่ย จึ๊บ โอ้ สมมติเรากดผิดเราก็สามารถ edit column ได้ครับ ให้แบบไปเปลี่ยนเป็นแบบอีเมลอย่างเงี้ยได้ ก็ใส่เป็นอีเมลไป หรือไม่ก็เข้าไปสมมุติว่าอยากเปลี่ยนอะไรอีก สามารถล็อกคอลัมน์ได้ freeze ได้ use column เป็นแบบas a label ได้ เป็น label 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 เออเป็น label duplicate ได้ insert column left อะไรเงี้ย ก็สามารถกรุ๊ปได้อะไรเงี้ย มันจะเหมือนกับตัว SQL ครับผมที่สามารถเอาใช้ภาษา SQL ในการดึงข้อมูลตรงเนี้ย แล้วมันจะทำได้เหมือนกัน ใน Google Sheet ก็ทำได้ครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอก 1 database มันประกอบไปด้วยหลาย table เนาะ ใน table หนึ่งก็จะประกอบไปหลายคอลัมน์หลาย row เนี่ย พอคูณแล้วมันก็จะเป็น big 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 data เออ นี่คือการเล่นกับตัว database ที่ชื่อว่า AppSheet ครับผม AppSheet สร้างได้ 2 อย่างก็สรุปเนาะ AppSheet ครับสร้างได้ 2 อย่างก็คือจะเป็นในส่วนของสร้าง Database 2 เป็นในส่วนของการสร้างแอป โดยที่ไม่ต้องโค้ดอะไรใด ๆ เลย ก็อยากให้ทุกคนไปลองเล่นกันได้นะครับ ผมคิดว่านะตัวนี้น่าจะเป็นประโยชน์มาก ๆ ในการทำงานในด้าน Data เลย แล้วก็คิดว่ามันน่าจะช่วยให้ทุกคนทำงานได้รื่นไหลมาก ๆ <laughs> มากขึ้น ก็ประมาณนี้ครับสำหรับถ้าวิดีโอนี้ถูกใจครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามพูดแบบยูทูบเบอร์ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมคิดว่านี่เป็นเนื้อหาที่น่าสนใจ แล้วก็คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ก็หวังว่าทุกคนจะเอาไปใช้กันได้ดีนะครับ เอาไว้แค่นี้ละกันแล้วเดี๋ยวมาเจอกัน